สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Hello Rawai ค่ะวันนี้นะคะฟางก็อยู่ที่เทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาตรวจสอบรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพื้นที่ตำบลราไวย์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้ว่าคุณเองเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ตำบลราไวย์ไหมตามฟังมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ Hello guys, welcome to Hello Rawai with me, Fang Chamunwan. Now we are at Rawai Municipality to let all of you to see your voter name list of Rawai and see about the mayor of Rawai Municipality and team candidate. ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะฟางก็อยู่กับผู้ที่จะมาไขข้อสงสัยค่ะ ในคำถามนะคะเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั่นก็คือท่านปรีชาเจนรงค์ค่ะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลราไวย์นะคะ สวัสดีค่ะท่าน หนูเนี่ยมีคำถามอยากจะถามท่านว่า อยากให้ท่านเนี่ยพูดดีกว่า เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมของการเลือกตั้งรวมไปถึงใครที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้บ้างมีวิธีการตรวจสอบรายชื่อยังไงคะ
ครับขอบคุณครับ การเตรียมความพร้อมนะครับของผู้ที่จะมาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับลำดับแรกท่านจะต้องตรวจสอบรายชื่อท่านก่อนนะครับณสถานที่เลือกตั้งใกล้ๆบ้านท่านที่เคยเลือกตั้งมาแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะมีประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งไว้ณที่สำนักงานเทศบาลที่ที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิเลือกตั้งนะครับท่านจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งนะครับนอกจากนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับสำหรับการเตรียมตัวในวันเลือกตั้งนะครับท่านจะต้องมีบัตรแสดงตนนะครับที่สำคัญแล้วก็คนไทยทุกคนต้องมีก็คือบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนนะครับสามารถใช้ได้สำหรับบัตรที่หมดอายุนะครับบัตรที่หมดอายุเนี่ยใช้ได้เฉพาะบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นบัตรที่บัตรอื่นๆที่ทางราชการออกให้นะครับเช่นใบขับขี่หรือบัตรอื่นๆเหล่านี้นะครับหรือจะเป็นพาสปอร์ตก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีรายชื่อนะครับในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ถ้าไม่มีรายชื่อก็จะไม่มีสิทธิ์นะครับท่านท่องจำไว้เลยนะครับไม่มีชื่อจะไม่มีสิทธิ์นะครับไม่ว่า ท่านจะมั่นใจว่าท่านอยู่มานาน ก็แล้วแต่นะครับเนื่องจากว่าท่านสามารถไปตรวจสอบรายชื่อของท่าน ก่อนวันเลือกตั้งได้นะครับ ถ้าหากท่านไม่มีชื่อ ท่านสามารถที่จะไปขอเพิ่มชื่อได้นะครับก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวันนะครับไม่น้อยกว่าสิบวันนะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าท่านพบว่าในบ้านท่าน มีชื่อบุคคลแปลกปลอมเข้ามา ก็สามารถที่จะแจ้ง ขอถอนชื่อได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองภูเก็ต นะครับเนื่องจากว่าทางเทศบาลตำบล ราไวย์ยังไม่มีสำนักทะเบียนของตัวเองนะครับยังต้องใช้ที่อำเภอเมืองภูเก็ต นะครับ
Mister Prisha Jenarong, Director Office of Rawai Election Commission, he said that the person who can have the right to vote is you must be eighteen years old, Thai nationality, and you must bring your I D card or passport to the election point. ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งเลย ที่เราเนี่ยจะได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมือง เพียงหนึ่งเสียงเล็กๆของทุกคนนะคะ จะเปลี่ยนแปลงตำบล ราไวย์ ให้พัฒนาก้าวหน้าในทุกๆด้านเลยนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะฟางแล้วก็รายการ Hello Rawai ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ On twenty-eighth March two thousand twenty-one, please come out and take the right to vote the person you want to develop Rawai Sub-District. Today, Hello Rawai have to say goodbye and thank you. See you next time.